ดีกันเ้อพี่กำนอง I'm oh, oh. Ah! มีนมเป็นขององมีนามเป็นผู้ให้ผุมีมเป็นแดกเกิดมีนามเป็นผู้ติดตามมีนมเป็นที่พื่นอาศัยอย่างกรรมอิามอะอมบังาัิ